สวัสดีค่ะนักเรียน ใน part นี้เรายังคงอยู่กันในหน่วยที่ 1 พื้นฐานของโปรแกรมตารางงานนะคะ ซึ่งใน part ที่แล้วเราคุยกันไปว่า โปรแกรมตารางงานมีหลาย ๆ ค่ายนะคะ ที่ทำโปรแกรมในลักษณะของ Spreadsheet ออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าย Microsoft นะคะ Google หรือค่ายอื่น ๆ ที่เป็นลักษณะของ Open Source นะคะ ก็มีหลาย ๆ ค่ายนะคะ ชื่อเรียกอาจจะแตกต่างกัน อย่างของ Microsoft เราก็เรียกว่า Excel นะคะ ของ Google เราก็เรียกว่า Google Sheet นะคะ หลาย ๆ อันก็อาจจะเป็น Cal อาจจะเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ตามที่เราได้คุยกันไปแล้วนะคะ แต่โปรแกรมเหล่านั้นก็ทำงานคล้ายคลึงกันนะคะ คล้ายคลึงกับ Microsoft Excel ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้น Microsoft Excel เป็นโปรแกรมที่ใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นที่นิยมในตลาดนะคะ เพราะว่าเขาก็อาจจะออกมาก่อนคนอื่นนะคะ ผู้ใช้ก็มีความคุ้นเคยกับ Excel มากกว่า ลูกเล่นของ Excel ก็เยอะนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานในลักษณะเบื้องต้นนะคะของโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ สักครู่หนึ่งจะแนะนำเรื่องของการเข้าสู่โปรแกรม การออกจากโปรแกรมนะคะ แล้วก็ส่วนต่างๆที่อยู่บนหน้าจอของโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ไปที่หน้าต่างของ PowerPoint วิธีการเข้าสู่โปรแกรม Excel นะคะในขั้นตอนนี้ขอแนะนำที่ Microsoft Excel 2016 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์ของโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นตัว X ซึ่งอยู่บนพื้นสีเขียวนะคะ หากเป็น Microsoft Word ก็จะเป็นตัว W หรือ W อยู่บนพื้นสีฟ้านะคะ Excel ก็จะเป็นตัว X อยู่บนพื้นสีเขียว พร้อมกับมีข้อความกำกับว่า Excel บ้าง Microsoft Excel บ้างนะคะ แล้วแต่เวอร์ชันที่เราใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะเข้าสู่โปรแกรม ให้นักเรียนทำที่ขั้นตอนที่ 1 ก็คือคลิกที่ไหนคะ ที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็ลองเลื่อนเมาส์ไปหานะคะ คลิกที่ Start เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเลื่อนเมาส์หา Microsoft Excel หรือ Excel นะคะ ในขั้นตอนนี้เราเลื่อนหาที่ Excel 2016 หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3 เราก็คลิก เลือกไอคอนของ Excel 2016 หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้ว นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่า หน้าต่าง แรกที่นักเรียนเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างที่ เป็นหน้าต่างลักษณะ Welcome เป็นหน้าต่างที่ลักษณะให้นักเรียนเลือกว่า นักเรียนต้องการที่จะสร้างไฟล์ประเภทไหนหรือจะเปิดไฟล์นะคะ จะเห็นได้ว่าเมนูที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นเมนูภาษาไทย นะคะ หากนักเรียนต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษสามารถทำได้ง่ายๆ โดยไปที่ ไฟล์นะคะ แล้วก็คลิกที่ Option หลังจากนั้นให้สังเกตที่ Language หรือภาษา นะคะ สังเกตดูซิว่าเรามี ตัวภาษาไทยติดตั้งอยู่หรือเปล่า นะคะ หากมีเราก็ ยังไงคะ เลื่อนขึ้นให้เป็น ลำดับแรก นะคะ เลื่อนขึ้นให้เป็นลำดับแรก โดยการคลิกที่ ปุ่มลูกศร นะคะ สังเกตว่าใน ตัวอย่างนี้มันอยู่ที่ ลำดับที่ 3 ใช่ไหมคะ เราก็คลิกเลื่อนขึ้นไปเป็นลำดับที่ 1 นะคะ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค นะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนจาก เมนูภาษาอังกฤษเป็นเมนูภาษาไทยได้ ขอ ไปที่หน้าต่างของโปรแกรมนะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาสู่หน้าต่างของโปรแกรม จะมีส่วนต่างๆนะคะ มีส่วนต่างๆเหล่านี้ Title Bar ก็คือแถบชื่อเรื่องนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ จะบอกชื่อของโปรแกรมแล้วก็ชื่อของแฟ้มข้อมูลที่เราทำงานอยู่ นะคะ Quick Access Toolbar นะคะ ก็คือปุ่ม Toolbar ที่เราสามารถเรียกใช้งานได้ รวดเร็วเร่งด่วนนะคะ ส่วนของ Ribbon นะคะ ในส่วนของ Ribbon เนี่ย จะมีเมนูไฟล์ แล้วก็มี Ribbon Home Ribbon Insert นะคะ หากเป็นภาษาไทยก็จะเป็นหน้าแรกแทรก นะคะ Page Layout นะคะ อะไรต่อมีอะไรนะคะ มี Name Box นะคะ Name Box Name box เนี่ยถ้าหากว่าในเซลล์ต่างๆเหล่านี้เรามีการตั้งชื่อไว้ก็จะปรากฏเป็นชื่อที่เราตั้ง นะคะซึ่งจะพูดถึงในหน่วยถัดไปนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อเอาไว้เขาก็จะปรากฏชื่อของเซลล์นั้น เซลล์ที่เรากำลังคลิกอยู่เพราะนั้นถ้าตามภาพนี้เราก็กำลังคลิกที่ไหนคะ ที่เซลล์ A1 นะคะ เรากำลังคลิกที่เซลล์ A1 เพราะฉะนั้นที่ name box จึงปรากฏ A1 ถัดมาเป็นแถบสูตรหรือเรียกว่า Formula Bar นะคะหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของคอลัมน์ก็จะมีคอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ C ซึ่งเป็นชื่อของคอลัมน์นะคะ แล้วก็มีไปจนกระทั่งถึง Z ถัดจาก Z ก็เป็นA A A B นะคะไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงสุดท้ายคือ XFD นะคะ ส่วนของแถวจะมีแถวที่1แถวที่2แถวที่3มีหมายเลขปรากฏอยู่ นะคะ จนกระทั่งถึงแถวที่ประมาณ 1,040,000 นะคะ A1 คือ Active Cell คือเซลล์ปัจจุบันที่เรากำลังทำงานอยู่ นะคะ ทั้งหมดนี้ทั้งหน้านี้เราเรียกว่าทั้ง Worksheet นะคะ ซึ่งตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ชีตที่ 1 หากเราต้องการเพิ่มเป็นชีตที่ 2 ชีตที่ 3 เราก็คลิกปุ่มเพิ่มชีตตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย หากเราจะมอง Excel เป็นสมุด นะคะเป็นสมุดที่เราเขียน นะคะหน้าที่ 1 ก็คือชีต 1 เมื่อเราเปิดไปที่หน้าที่ 2 เราก็ต้องสร้างให้มันปรากฏชีต 2 ขึ้นมานะคะลักษณะนั้นเมื่อเราเปิดหน้าสมุดไปที่หน้าที่ 3 เหมือนสมุดที่เราทำงานหรือเราจดงานหรือเราสมุดที่นักเรียนใช้เรียนเนี่ยนะคะ เมื่อเราเปิดสมุดไปที่หน้าที่ 3 มันก็จะเป็นชีต 3 ลักษณะนั้น นะคะ ส่วนถัดมาเขาเรียกว่า View Shortcut นะคะ View Shortcut ก็จะเป็นตัวบอกว่า ลักษณะที่แสดง หน้าจอการทำงานอยู่เป็นลักษณะใดบ้างนะคะ ก็จะมี หน้าต่างเป็นลักษณะปกติเป็นลักษณะเหมือนพิมพ์นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ Zoom Control นะคะ เป็นลักษณะการซูมเข้าซูมออกของหน้าต่างนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าต่างจริงๆกัน นะคะ เดี๋ยวคลิกไปที่ หน้าแรกนะคะเมื่อเราเริ่มเข้ามาจะปรากฏหน้าแรกลักษณะนี้ แล้วนะคะเมื่อเราต้องการที่จะทำงานนะคะเราอาจจะเปิดสมุดงานที่เรามีอยู่แล้วข้างล่างนี้ นะคะซึ่งเราค่อยว่ากันเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการเปิดสมุดงาน นะคะอันนี้เราจะเข้าไปสู่การทำงานในโปรแกรมเป็นลักษณะสมุดงานว่างๆ Workbook เปล่าคลิกไปนะคะ นี่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ หน้าจอในหน้าจอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูซิว่าเซลล์สุดท้าย อยู่ที่เซลล์ที่เท่าไหร่ นะคะ ไม่ใช่เซลล์สุดท้ายสิคะ ต้องบอกว่าเป็น แถวสุดท้าย ให้นักเรียนใช้ คีย์บอร์ดนะคะคลิก กดที่ปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ดที่แป้นพิมพ์ค้างเอาไว้ กดปุ่มหัวลูกศรชี้ลง1ครั้ง นักเรียนก็จะได้เห็น แถวที่ 1,048,576 เพราะนั้นสมุดนี้ของเรามีทั้งหมดกี่บรรทัดคะ1 ล้านกว่าบรรทัด นะคะ จะบอกว่าบรรทัดก็ไม่ได้ต้องบอกว่าแถวนะคะ กลับไป แถวที่1ก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้หัวลูกศรชี้ขึ้นนะคะ หากเราต้องการจะ ไปดูว่า คอลัมน์สุดท้ายอยู่ที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ นะคะ กดปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ กับหัวลูกศรที่ชี้ไปทางขวา1ครั้งปุ๊บ นะคะเราจะเห็นได้ว่า คอลัมน์สุดท้ายอยู่ที่ XFD นะคะ มีจำนวนคอลัมน์เยอะมากนะคะ กดปุ่ม Home ก็ได้ค่ะกดปุ่ม Home ก็จะวิ่งมาที่ A1 เพราะฉะนั้นเราลองดูซิว่าถัดจาก X Y Z ก็เป็นอะไรคะ AA AB เห็นไหมคะ เป็น AA AB เดี๋ยวลองพิมพ์ข้อมูลสักนิดหน่อย นะคะ พิมพ์ข้อมูล สมมุติว่าพิมพ์ชื่อของเรา ครูพิมพ์ชื่อของตัวเองนะคะพันนีหอมใจมั่นพิมพ์เสร็จแล้ว นักเรียนจะคลิกปุ่ม Enter นะคะปุ่มนี้ปุ่มป้อนค่านะคะคลิกปุ่มเครื่องหมายถูกเนี่ยค่ะแทนการ Enter หรือจะคลิกหรือจะกดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ดหรือจะใช้เมาส์คลิกที่เซลล์อื่นก็ได้นะคะ ในที่นี้จะคลิกปุ่มป้อนค่าหรือปุ่ม Enter ตรงนี้คลิก นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า หากเราใช้เมาส์ไปคลิกที่เซลล์อื่น บนแถบสูตรจะไม่ปรากฏข้อมูล แต่หากเราใช้เมาส์มาคลิกที่ เซลล์ที่เราพิมพ์ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ จะปรากฏข้อมูลที่เราพิมพ์ ดังนั้นคำว่าพันนีหอมใจมั่นเนี่ย ทำงานอยู่บน เซลล์ A1 ไม่เกี่ยวกับ B1 เลย ทั้งที่ข้อมูลพันนีหอมใจมั่น มีความยาวเกินมาถึงเซลล์ B1 แต่ในเซลล์ B1 ไม่ได้มีข้อมูลนั้นอยู่ นะคะ หากเราจะขยายเราก็จะเห็นชัดเจนขึ้นว่า อ๋อ ข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อสักครู่นี้ อยู่ในเซลล์ ที่เราเลือกเท่านั้นก็คือเลือกเซลล์ A1 เอาไว้ตั้งแต่ต้น นะคะ กรณีที่เราพิมพ์ข้อมูลเป็นตัวเลขบ้างล่ะ นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวอักษรเนี่ย พิมพ์แล้วอยู่ชิดทางด้านซ้ายของเซลล์นะคะ ถ้าหากเราพิมพ์เป็นตัวเลข พิมพ์ตัวอักษรตัวใหญ่สักนิดหนึ่ง นะคะพิมพ์ตัวเลข 20 นะคะ จะเห็นได้ว่า 20 เป็นยังไงคะ อยู่ชิดทางด้านขวาของเซลล์ บอกให้ทราบว่านี่คือตัวเลขนะ นี่คือตัวอักษรนะ คะ ตรงนี้พิมพ์อะไรดี 30 นะคะ 30 ตรงนี้พิมพ์อะไรดี 40 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขกับตัวอักษร นะคะ จะวางไว้ในเซลล์ในตำแหน่งที่ต่างกัน นะคะ สำหรับเรื่องของการป้อนข้อมูลเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวหน่วยต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องของรายละเอียด นะคะ ต่อไปเราจะเป็นเรื่องของการออกจากโปรแกรมนะคะ ในการออกจากโปรแกรม Microsoft Excel 2016 ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่ม ปิดนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มปิดก็คือปุ่มกากบาทสีแดงตรงนี้ เมื่อคลิกแล้วนะคะ เขาก็จะถามเราว่า เอ๊ะ แล้วข้อมูลที่เราพิมพ์เนี่ยเราต้องการจะเก็บเอาไว้หรือเปล่า นะคะ ในหน่วยนี้เราจะยังไม่คุยกันเรื่องของการบันทึกข้อมูล เพราะฉะนั้นจะคลิกว่าไม่บันทึก แล้วก็จะเป็นการออกจากโปรแกรมไป นะคะ ออกจากโปรแกรมไป part ต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องของ การสร้างชิ้นงานและ ข้อมูลที่สามารถพิมพ์ลงไปได้ ในโปรแกรม Microsoft Excel 2016 นะคะ สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ